อวิชชาของผู้ถึงซึ่งอวิชชา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกกันว่า อวิชชา อวิชชาดังนี้นั้น เป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงชื่อว่าเป็นผู้ถึงซึ่งอวิชชาพระเจ้าข้า ภิกษุ ในกรณีนี้ ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ไม่รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริง ซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีความก่อขึ้นเป็นธรรมดาว่า เป็นสิ่งที่มีความก่อขึ้นเป็นธรรมดาดังนี้ ไม่รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริงซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ว่าเป็นสิ่งที่มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาดังนี้ ไม่รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริงซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีความก่อขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ว่าเป็นสิ่งที่มีความก่อขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาดังนี้ ภิกษุ ความไม่รู้นี้เราเรียกว่าอวิชชา และบุคคลชื่อว่าเป็นผู้ถึงซึ่งอวิชชา ย่อมมีได้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล